ได้ข่าวว่าวันนี้วันอะไรนะ
วันเกิดค่ะ
วันเกิดแต่ครูให้ทำอะไร
ทำงาน
บอกแล้วต้องแอบก็ได้บอกแอบกระซิบเพื่อนเฮ้ยบอกครูหน่อยว่าวันนี้วันเกิดอย่าให้ทำงานหนักเลยขอ happy birthday หรือไม่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรเงี้ยบอกเขา
หนูกลัวโดนหนูกลัวโดน
ผมไม่รู้ไงครูจำไม่ได้เลยครูไม่รู้เรื่องเลยวันเกิด
จำไม่ได้เลย
นี่วันนี้พวกเขาก็มาทำงานหนักกันนะทุกคน ใครเกิดก็เกิดไปกลับบ้านก่อนไหมกลับบ้านไปฉลองกับแม่ก่อน ไปเฮ้ย
ฉลองพรุ่งนี้ค่ะ
เลย พรุ่งนี้ละกัน แต่วันนี้ทำงานให้เสร็จนะ น่าสงสารเฮ้ยทำอะไร บอกให้ทำงานแล้วมันเนี่ยเครื่องเนี้ยเปิดให้มัน ไอ้นี่ทำไมเนี่ย โอ้รีบๆมาช่วยกันทำเหอะไม่กดนู่นกดนี่เล่นกันอยู่ ไม่รู้หรอว่าเขารีบกันเนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ไหม พี่ก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหม
ไอ้หนูดีไปไหนเนี่ย
หนูไม่รู้
ฮะ
เปลี่ยนได้เหมือนตอนนั้นตอน4 โมง 4 โมงกว่าหนูโทรพี่เปลี่ยนด้วยเหมือนกันใช่ไหมหนูดีจะไปตอนไหนมันตอบมาด้วยเสียงง่วงๆจะไปกี่โมงกี่โมง
บิดแล้ว
5 โมง5 โมงจะถึงมันบอกโอเคขอลาพอนะ
แบบนี้ถือว่าบิดแล้วนะ
ไม่ลานะไม่ลานะ
ไม่ลาด้วย
เสร็จแล้ว ไม่อยากพกเมีย ตู้เสร็จแล้ว
เร็ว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  เป้าหมายวันนี้เสร็จก่อน1 ทุ่ม
เสร็จแล้วค่ะ ไม่เห็นจะมีเลย
ผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย ฮะ ไหน ไม่ใช่หรอกไม่รู้รอสักพัก ไม่รู้ใครส่งมาใครส่งมาล่ะ มันอาจจะยังส่งไม่สำเร็จก็ได้รอแป๊บมันเวลาส่งเยอะๆนะมันจะต้องรอก่อน มันไม่ใช่ว่าส่งปุ๊บมันจะมาปั๊บนะ
พกเมียมาด้วย
ตอนนี้มาทำโน้ตกันเหมือนเดิมสัปดาห์ที่แล้วเราทำสำเร็จไหม ไม่สำเร็จ ทำไมอ่ะ
เขาขาดนุ่นค่ะเต็มเลย
โว้อย่าว่าแต่เขาเลยทุกลายตอนนี้เสร็จแค่เทรนเนอร์ ลายเดียว
วันแรกเสร็จเลย
เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่
ใช่
ครับ
เสร็จแล้ว
แต่ตอนนี้ครูกำลังลุมคีย์บอร์ดอยู่นะครับช่วยกันลุมคีย์บอร์ดก็คือให้เสร็จเป็น part ๆไปแต่ว่าที่เหลือก็ค่อยๆช่วยกันเก็บลายโน้นลายนี้ นะเหมือนเดิมนะครับท่านที่ไม่ได้เข้ามาสัปดาห์ที่แล้วไม่รู้ว่าเราทำอะไรก็คือเราจะทำให้เป็นไฟล์ดิจิตอลนะทุกคนเก็บได้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ แล้วก็ลงไดร์ไว้ลง Google Drive ไว้นะครับ แล้วก็เก็บคือเก็บไว้หลายๆช่องทาง นะโน้ตพวกเนี้ย นะเวลามีคนขอมาถ้าเกิดว่าเรา ถ้ามีโรงเรียนทำหนังสือขอมาอย่างเงี้ยเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องให้เขานะครับแต่ว่าถ้าขอหน้าเพจมาแบบแชทมาขอแล้วผมไม่ได้แจกนะครับไม่ได้แจก นะเพราะว่าบางทีมันไม่จบทุกคนเรื่องโน้ตเนี่ยถ้าคนเคยได้ขอแล้วเขาจะขอไปเรื่อยๆจนเราแบบคือเราไม่มีเวลาให้เขานะครับ ไม่มีเวลาที่จะหาให้เขานะครับบางคนก็มีประชดประชันมาอะไรเงี้ยโอ้แค่ถ่ายรูปให้เฉยๆก็แค่นี้ก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยมันเป็น เป็นแผลในใจเรามาตลอดนะครับว่าเฮ้ยเราเคยเจอคนแบบนี้แล้วเราคงไม่แจกดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะเอากันจริงๆก็ ทำหนังสือมาทางโรงเรียนก็ทำหนังสือมาเลยแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ นะเพราะว่า เขาจะได้ให้ความสำคัญ กับของของเรานะของที่เราตั้งใจทำกันมาทั้งชีวิตเลยนะครับ บางคนขอไปแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ช่วยกันลุมอยู่นะ เกือบ1 ทุ่มแล้ว หิวอะไรกันไหมคิดว่าหิวไหม
หิวแน่นอนค่ะ
<laughs> เดี๋ยวสปอนเซอร์เรามือ ไอ้นี่กระเป๋าสั่นอีกไม่เป็นไร คงไม่ได้รบกวนนะครับวันนี้ นะเพราะว่าจะให้พวกเขาทรมานท้อง ทรมานท้องแบบรีบทำรีบกลับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ใกล้เสร็จเลย
แบบเราต้องมีความที่แบบเราตั้งใจทำถ้าเราตั้งใจทำเราก็ทำเสร็จไว
แต่
แต่อันนี้ไม่น่าไหว
ไม่ไปตั้งชื่อเขาไปตั้งชื่อเร็วๆช่วยกันลุมเลยตั้งชื่อตอนนี้
นี่หนูตั้งชื่ออยู่
ไออย่าลืมเคาะเด้อทุกคน เวลาใส่รหัสไปแล้วก่อนที่จะใส่เครื่องหมายขีดอ่ะเคาะหนึ่งเคาะก่อนให้มันห่างก่อน เคาะหน้าเคาะหลัง ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันไอ้นี่อยู่นี่ ช่วยกันตั้งชื่อเพลงตั้งชื่อ เพราะว่าเวลาที่ถ่ายรูปลงไปเป็นไฟล์มันจะต้องมีชื่อมีรหัสมีโค้ดของมันนะครับ เวลาที่หามาจัดสคริปต์มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ
จะได้ครบ
วินช่วยเพื่อนทำอะไรเนี่ย
เอาหน้าแรกด้วยไหมเอาหน้าแรกด้วย
อ๋อโอ้ยใส่ร้ายบิน
แล้วอันนี้เอาไหมเนี่ยอันเนี้ย
ทำอะไรก้าวทำอะไรวันนี้
ผมถ่ายรูปแล้วก็ส่งรูปให้วินแล้วก็ช่วยกันแต่ง
เหรอโอ้ ไป ทุกคนทำงาน ทุกคนล้วนทำงาน เฮ้ยทุกคนทำงานอะไรอะไร อะไร เลอะเทอะทำงาน ลายตัวเองยังเลอะเยอะเยอะด้วยทุยพูดอะไรวะเนี่ย ยังเยอะอยู่เลย
รอน้องค่ะโดนค่ะ
รอน้องตัวเองยังไม่ถ่ายช่วยน้องตั้งชื่อเข้าไปตั้งชื่อก่อน เดี๋ยวดู เบียร์ เปิดไลน์อันโต้โชว์หน่อยดิ
เสร็จแล้ว
เหลืออีก7เพลง
เลื่อนไปเลื่อนไป
น่าเชื่อถือไหม โอ้
โอเคโอเคโอเค
95ไปไหน95 96ไปไหน
ไปถ่ายมาเร็ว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  อันโต้ก็เกือบรอดแล้วเหลือคีย์บอร์ดทรอมโบนแล้วก็ ทำเป็ด
ส่งไปแล้วครับ
ก็ประมาณนี้นะครับหน้าที่เราส่วนสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มซ้อมจริงจังแล้วเพราะว่าเราจะทดสอบระบบการใช้โน้ตแบบใหม่ของเรานะครับก็คือเราจะใช้ในแท็บเล็ตแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะพกแท็บเล็ตไปที่งานด้วยนะครับเผื่อใครจำโน้ตไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องพกแฟ้มไปให้ยากนะ ทีนี้ก็จะเขียนเลยนะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ว่าเครื่องไหนเป็นของลายไหนแล้วก็รับผิดชอบเลย ใครทำพังก็หารกัน ภายในลายเพื่อซื้อใหม่ โอเคข้างนอกก็เริ่มมืดโพเพแล้วเพราะมันจะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวให้เด็กๆทำงานไปเรื่อยๆนะครับ หิวอะไรไหมลูก หิวอะไร โอ้โห KFC อีกแล้ว
ไม่ยกเลิกข้อความ
ทำไมไม่ได้เหรอ
มันติดลายน้ำครับแล้วมันไม่อัพให้
ติดลายน้ำหมายถึงอ๋อมันสแกนมาใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แล้วมันไม่เปิดให้
แก้ปัญหากันไปนี่ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆจะได้ทักษะการทำงานเป็นทีมนะอันนี้ต้องบอกว่าทำงานเป็นทีมเลยเพราะว่า นานแรกๆนี่ทุกคนจะไม่ได้คุยกันเลยนั่ง ของใครของมันเลยหลังๆเริ่มสมาธิแตกแล้ว <laughs> อย่าลืมเรื่องแสงนะไปแอบถ่ายอยู่ตรงนั้นนะแสงไม่มีนะ นั่นๆมืดแล้วมืดแล้วเห็นไหม โอ้ นี่บางคนสแกนบางคนถ่ายถ้าสแกนมันจะชัดกว่านะครับบางคนถ่ายมันจะเอียงๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเครื่องสแกนนะมันจะปะ อ๋อเปิดพัดลมไว้ เฮ้ยได้ข่าวว่าอาทิตย์ที่แล้วถ่ายไปเยอะแล้วแต่มันเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นถ่ายไปเยอะแล้วเกือบเสร็จละ
โดนลบหมดเลย
ใครช่างใจร้ายลบของหนูได้ลง <laughs> ใครสักคนนี่แหละ โอ้ คนเดียวด้วยแถวนี้ <laughs> ก็คือเขาหาวิธีส่งลงไปในกลุ่มไม่ได้นะครับนะก็เลยแบบ ครูก็เลยแบบฉลาดไงครูฉลาดครูเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบซึ่งครูไม่เคยใช้อีกเครื่องนี้เลย พอครูก๊อปเสร็จครูก็ลบแบบครูรีบไงครูก็จะลบไอ้ต้นฉบับมัน โดยที่ครูไม่รู้เลยว่ามันลบในแฟลชไดรฟ์เราไปด้วยสรุปหายไปหมดเลย <laughs> เรื่องมันไม่น่าเป็นไปได้นะเพราะว่าเราก็ลบแค่ในเครื่องอะแล้วในแฟลชไดรฟ์มันหายได้ไงไม่รู้ งง อะไรบ่นแล้ว <laughs> ได้ไปหัวร้อนไปไหม ลายไหนเนี่ยพี่หวาน มาช่วยคีย์บอร์ดใช่ไหม อ๋อ เวลาสแกนทุกคนเวลาสแกนไปใกล้ๆเลยนะกล้องมันจะได้ทำงานเต็มศักยภาพของมัน ไม่ใช่ว่าเจาะไกลๆแล้วมันก็สแกนให้อย่างเงี้ยพอไปขยายจริงๆอ่ะภาพ จะแตก น้องดีมช่วยลายไหนอยู่ครับนี่
ช่วยลายคีย์บอร์ดอยู่
อ๋อลายตัวเองลายตัวเอง เจ๊มอสช่วยลายไหนครับ แล้วนู่นแหละไอตัวนู้นน่ะ
แนะนำให้เอียง ดูอันที่มันไม่ชัด
อ๋อ เฮ้ยแต่คีย์บอร์ดนี่เหมือนทำงานซ้ำอ่ะบางอันสามภาพแล้วตั้งชื่อไปเรียบร้อย3ภาพแล้วโอ้โหโคตรเสียเวลาเลย
ฝากลบหน่อยนะ
ลบเนี่ยครูนั่งลบอยู่เมื่อกี้นะลบเฮ้ย จริงๆน่าจะเสร็จไปแล้วจริงๆน่าจะเสร็จไปแล้วแต่แบบทำงานซ้ำซ้อน
102
<laughs> โอเคเดี๋ยวติดตามว่าพวกเขาจะ สำเร็จสักกี่โมงกี่ยามนะครับผม